สวัสดีครับ อาจารย์ทุกๆ ท่าน มื้อนี้พานกใหม่ออกมาเล่นยามมื้อแลง ฝึกนกใหม่ นี่นกป่าขันโยนอยู่นี่ นกต่อน่ะเหียก ได้การอยู่ ก็สิค่อยฝึกไปเรื่อยๆ แกก็ฮ้องก็ได้ขวบ ตัวเสียงน้อยๆ อยู่ฟากไปนั่น คู่อ่างหาขวบพุ้นเด้น่ะ ตัวนี้นกกุกเดียวเสียงใหญ่นี่ คันบ่ได้ก็ คันบ่คือก็สิเอานกดินมา มื้อรุ่น มาฝึกเจ้าค้อน เอาเจ้าค้อนมามื้อนี้ เอาดีอยู่ แล้วเขาก็บ่ได้เข้าร่วมดอก นกป่าน่ะขันโยนเสย นกต่อน่ะเหียก รอลุ้นไปอีกตั้งจัก 10-20 นาที มันบ่คือก็สิเอาลงนี่ มัน 5 โมงกว่าแล้ว เฮ็ดดีอยู่ เหียกอยู่พุ้น เล็งดีอยู่ เล็งดีอยู่ เป็นตาคืออยู่ อนาคตสิไกลอยู่ดอกคันแบบนี้ เห็นเขาก็ฮู้จักเหียกจัก เอิ้นเอาเขาบินความหัวก็ฮู้จักเหียกจักคู่ใส่อยู่ เอารอลุ้น รอลุ้น รอเอาลงพุ้นละ นกป่ายับเข้าไปใกล้แล้ว ไปอยู่ต้นทางหลัง คือว่าล่ะ ใส่ต้นใหญ่ เสียงนกป่าคู่ คู่อยู่ทางหลัง ต้นทางหลัง คันเขาร่วมก็คือสิได้คู่อยู่ดอก เหลียวเบิ่ง เป็นตาคู่อยู่ นกใหม่ก็ได้ เห็นเขาบินไกลก็ฮู้จักเหียกจักนั่นอยู่ มีแววอยู่ มีแววอยู่ เขาเหลืองนี่ก็สิเก่งดอก เหลียวเบิ่งนกน่ะ มันสิไปเก่งตอนนั้นล่ะ นกใหม่ ช่วงเขาเหลืองหั่นล่ะ นี่ก็ฝึกไปเรื่อยๆ อย่างน้อยนกป่าเก่งๆ ก็นกป่าห่าวก็ได้การอยู่ดอก อันนี้นกป่าก็บ่ได้ขัน นี่ก็มีแต่มันขัน ที่เฒ่าปานนี้เฮาก็มาขันใส่ เหียกใส่ ก็บ่คาดว่าสิเข้าไปดอก ต้นก็ต้นใหญ่ มันเข้าไปก็สิถืกยากอยู่ดอก คันบ่ห่าวอีหลี เอารอลุ้นครับ รอลุ้นบาดนี้ ฝึกนกใหม่ ได้การอยู่ เหนียวพอได้อยู่ แต่ว่าก็บ่หมานดอก เฮ็ดอยู่ เขามาใกล้ก็ดึงเอาเขาดีอยู่ แต่ว่านกป่าบ่กล้าปานใด ค่ำแล้ว สิได้เอาเพิ่นลงแล้วบาดนี้ ตะบ่าย 2 พุ้น นกป่าก็บ่กล้าดอก มันกล้าก็จักสิเหยียบง่ายบ่เหยียบง่าย ใส่นกฝึก ใส่ต้นบักใหญ่ มาอยู่ มาอยู่ใกล้ๆ มาเหียกอยู่ใกล้ๆ นั่นล่ะ บ่เข้าดอก ดูท่าแล้วบ่เข้าดอกนกแนวนี้ เสียงก็บ่แข็งปานใดนกป่า หมอก็เฮ็ดดีอยู่ เจ้าคอน ชื่อเจ้าคอน นกใหม่ของก็ได้ขวบ เอาออกมาฝึก บ่หวังสิได้ดอก ฝึก ว่าแต่ขันให้ขันดีอยู่ เหียกดีอยู่ เขาบินข่วมหัวไปก็บินกายไปก็คู่ใส่เขาอยู่ ต้นใหญ่โพด นกป่าก็บ่กล้า ต้นใหญ่ก็เหยียบอยู่ดอก คันมันเข้า คันมันกล้า ใส่มอๆ พุ้นล่ะ สนทางพุ้น มันสิได้เอานกต่อดินแล้วมาใส่แถวนี้ มันบ่เข้าดอก มัน เขาเจ้าก็มานาพร้อม เสียงเขาเจ้าก็ฟันไม้อยู่ ป่ายาง ใครอยู่เฮ็ดให้อยู่ นกใหม่ฝึกเอา ฝึก เดี๋ยวก็เก่งดอก เดี๋ยวก็เก่งดอก ฝึกไปเรื่อยๆ มีนกฝึกอยู่สองตัวเดี๋ยวนี้ ฝึกบักริ้วหอย ฝึกตัวนี้ล่ะ เฮ็ดดีอยู่ สิได้เอาลงละค่ำละ โอ้ ใส่ไว้พุ้น ขออนุญาตเอานกลงกันครับบาดนี้ ขอบคุณครับที่ติดตาม ขอบคุณทุกอาจารย์ อาจารย์ทุกๆ ท่าน ทุกคน ที่ให้กำลังใจ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ